ทำไมต้องทำแบบนี้นะคุณยาย เราสงสัยคุณยายช่วยตอบที why นู่น why นั่น why นั้น why นี่สงสัยแต่ละทีก็ why why
ถ้าหนูไม่รู้ ยายจะตอบให้ หากสงสัยฟังให้เข้าใจ หนูจะปิ๊งไอเดียกระจาย เดี๋ยวยายตอบให้จะได้เลิกถาม Why why
จำไมแอนด์เดอะแก๊งสเปเชียลซีรีส์หนึ่ง ยายจ๋า
จ๋า
หลานถามได้
ยายตอบได้
เสนอตอน
ทำไมถึงป่วยนะจำไม
ตีตีตีนี่นะโกลเด้นจากล้วยยังจำไหมมีหรือจะยอมแพ้ในดันเจียนนี้
จำไหม
นี่นะ
จำไหมเอ้ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยาย นี่
อ้าว นี่กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย
นี่
นอนได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็งอแงไม่ยอมตื่นอีกนะ
นี่นะโอ้ยายทำไมกำลังตบบอสอยู่แท้ๆแพ้เลยเนี่ยเห็นมาต้องแก้ตัว เอิมยายจ๋าขอแก้ตัวอีกสักเกมนะยายนะ
หมดเวลาเข้านอนได้แล้ว
อ้าว
อ้าวจามเลยเหรอเนี่ยเป็นอะไรสงสัย ดูหน้าแดงๆอ่ะอ่ะไหนๆขอยายดูหน่อยสิ โอ้โห ตัวร้อนแบบนี้น่ะ ยายเกรงว่าสงสัยน่ะน่าจะเป็นไข้
มาอาอาชิว ไม่เป็นไม่เป็นสงสัยไม่เป็นไข้สงสัยจะไปโรงเรียนเล่นกับเพื่อนเพื่อน
โอ้
ฮะหยุดเรียนเหรอ อ้าว
พักสักวันหนึ่งถ้าเป็นหวัดเดี๋ยวจะเอาไปติดเพื่อนนะรอดูอาการสักวันถ้าหายหรือแน่ใจว่าปลอดภัยแล้วสงสัยค่อยไปเล่นกับเพื่อนนะลูกอ่ะส่วนจำไม่นะนอนได้แล้ว
ใช่โอ้ยมึนหัวจังเลย
เป็นอะไรไปอีกคนละเนี่ยฮะ
จำไว้ว่า สงสัยเอาหวัดมาติดจำไว้แน่เลยครับ ใช่
ไหนดูสิตัวก็ไม่ร้อนนี่เอหรือจะแพ้ฝุ่นหรือแพ้ขนเจ้างาวอะ
โอ้ย ห้องจำไมมีฝุ่นที่ไหนเล่าจำไมว่าต้องป่วยแน่เลยอะ วันต่อมา
โอ้ไข้ขึ้นขนาดนี้กินยาแล้วนอนซะนะสงสัย
ฮะ ยาย
เดี๋ยวยายไปดูพี่จำไม่ก่อนนะ ไม่รู้เตรียมตัวไปโรงเรียนหรือยังอ่ะเมื่อวานก็ทำท่าว่าป่วยอ่ะ
สงสัยเอาหวัดไปให้พี่จำไม่เหรอฮะ
มันจะเร็วอย่างนั้นเชียวหรือหืม
เฮ้ยร้อนร้อนทนมาทั้งคืน เฮ้ย เออนี่เจ้าเหมียวยายแจ๋วมาแล้วบอกด้วยนะ จำไม ทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ ทำไมจะไม่ได้อะ หยุดเรียนแค่วันเดียวไม่เป็นไรหรอกเหมียว คิดว่ายายแจ๋วจะเชื่อจำไมไหมเออ มันก็ต้องลองดูอ่ะ
จำไม จำไมเอ้ย ตื่นหรือยังลูก อ้าวจำไม เป็นอะไรล่ะนอนคลุมโปงสมิดเชียว
โอ้ หนาวหนาวให้ยาย
หนาวขนาดนั้นเลยเหรอไหนยายขอดูหน่อยสิอืม ก็ร้อนนิดหน่อยอะ กินยาแล้วอาจจะดีขึ้นนะ งั้นวันนี้หยุดสักวันก็แล้วกันนะ
Yes
ถ้าตอนนี้ไหว ก็ลุกไปกินยาหน่อยนะ
ครับ
ห้องจำไม่มันเย็นๆทำไม ยายครั่นเนื้อครั่นตัวชอบกล ท่าทางจะป่วยกันทั้งบ้าน
จำไมจำไม ยายแจ๋วไปแล้วอ่ะ Yes สุดยอดกลยุทธ์ อุ้ยลืมตัว
อ้าวจำไมหายดีแล้วเหรอ เอาเกมมาให้ยายแล้วก็นอนซะหรือจะให้ยายเก็บเกมไว้ทั้งเดือน
ฮั
ชิวโอ้โอ้ย
โอ้ยอุตส่าห์ลงทุนขนาดนอนคลุมโปงปิดพัดลมยังไม่สำเร็จอีกเหรอเนี่ยโถ่เอ้ยไม่ได้ไม่ได้จำไมยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก
จำไมเหรอฮะ
เออเออ เออจะจะจำไมมาดูว่ายายเป็นยังไงนะครับ
จำไมเอ้ยช่วยหยิบยาให้ยายหน่อยนะ
ครับ
จำไม ช่วยเอาข้าวต้มที่ยายทำไว้ให้สงสัยไปป้อนให้น้องหน่อยนะ
ครับยาย อืม
จำไมเอ้ยช่วยเก็บผ้าที่ตากไว้ ให้ยายด้วยนะ
ครับ
จำไม เอาข้าวให้เจ้าเหมียวหน่อย
ครับยาย
จำไมเอ้ยจำไม เอายาให้น้องด้วยนะ
ครับยาย กินยานะ
จำไม ดูต้นไม้ให้ยายหน่อยพวกผักสวนครัว รดน้ำให้ยายด้วยนะ
ครับยาย
พี่จำไหม สงสัยหิวน้ำพี่จำไหม สงสัยหิวข้าว
อ้าวจำไม มานั่งทำอะไรตรงนี้ฮะยายรู้สึกดีขึ้นมากแล้วดีนะมีจำไมคอยช่วย
จำไมอยากไปโรงเรียนครับ
จำไมคงได้เรียนรู้ บทเรียนครั้งนี้น่ะคงทำให้หลานของยายรู้หน้าที่ว่าอะไรสำคัญ เด็กๆมีหน้าที่เรียนหนังสือก็ต้องเรียนนะจ๊ะ เกมน่ะมีไว้เล่นยามว่างๆที่สำคัญสร้างเรื่องโกหกน่ะมันอันตรายนะ ดีนะเนี่ยที่คราวเนี้ยแค่ต้องรับผิดชอบแทนยายนะ
Tell no lie, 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 tell no lie เธอต้องเป็นเด็กดีที่ไม่หัดพูดโกหก เธอมีเรื่องอะไรในใจต้องพูดความจริง พูดไม่ว่าไปซื่อสัตย์แท้จริง ผู้คนจะรักเด็กดีพูดความจริง Tell no lie, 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 tell no lie เธอต้องเป็นเด็กดีที่ไม่หัดพูดโกหก เธอมีเรื่องอะไรในใจต้องพูดความจริง พูดไม่ว่าไปซื่อสัตย์แท้จริง ผู้คนจะรักเด็กดีพูดความจริง Tell no lie, tell No lie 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 tell no lie.